เออเขากล้าเล่นได้ยังไงนะแต่ละช็อต อันนี้เรียกว่าสวยมากครับ ผมมี ulti มาพอดีนะ ไม่ได้บอกเขา hack นะ แบบนี้ก็โดนเซตหยอสูตรต่อสองห่อใส่ ต่อย เรียบร้อยครับ ยิ่งถ้าเขาออกแบบเขาเรียกว่าไงนะ ของแท้งเนี่ย Z GOLD TH รับเติมเกมมือถือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนี่โปรสำหรับชาว RoV โคตรคุ้มถูกมากๆ ไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับ แนะนำ Z GOLD TH เท่านั้น และใครกำลังมองหา ROV คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ skin rare มากมาย การันตีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ผมแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ และเกมนี้ผมเจอกับลุงศิลานคร ก็คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมกับ supporter เนี่ยได้กด rank กันนะครับ แล้วก็ไปเจอตี้ห้าทีมตรงข้ามเรียกว่าเป็นตี้ที่เก่งมากเลยนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะโดนแก้หนักนะครับ โดนลุงศิลาแก้ค่อนข้างโหดเลยนะครับ เพราะว่าลุงแกเนี่ยออกเป็นไกอาแล้วก็ทอยนะเรียกว่าโหดมากนะครับ การมวยสุดๆนะครับ แต่ก็มาดูกันว่าทำไมลุงถึงออกสองชิ้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการเล่นนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าเป็นการเดินเกมที่เน้นเติม lane off อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ lane off ทีมตรงข้ามเนี่ยมันเป็น ตัวที่บางมากนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็คือคิวเลนนั่นเอง มันยิ่งทำให้ผมเนี่ยอยากขึ้นไปปั๊ม lane off บ่อยๆครับ นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นแนวทางในการเล่นอ่า การไปปั๊ม lane off นะสำหรับคลิปนี้ดูแล้วก็เป็นแนวทางแล้วก็สามารถเอาไปเดินเกมได้เลยนะครับ เอาไปเล่นคู่กับต้นไม้หรือว่ากับกบยิ่งดีเลยครับ ในเกมนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะ เพราะว่าสองตัวนี้ค่อนข้างที่จะเสิร์ฟกันได้ดี อันนี้ผมต้องรีบ flick นะ โดน โดนเล่นนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
นี่ครับ เคลียร์ creep เสร็จปุ๊บสิ่งที่ควรทำก็คือขึ้นไปปั๊ม lane off ครับ แล้วจะได้ first blood สูงมากนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ็ก คิว นะ ไม่มี flicker ด้วย ก็ย่ำกระหม่อมไปนะครับ งัดกระหม่อมนะเนี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม
เดี๋ยวขึ้นมาเติมอีกรอบนะครับ แบบ คือตัวมันบางนะ แล้วก็ skill movement เนี่ยน้อยมากนะครับ คือถ้าไม่มี ulti ก็คือมีแค่ skill สองที่ไม่ได้ระยะยาวด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วก็มาเติมเลยครับ คิวง่ายมาก เกมนี้ก็เป็นรองเท้าลด cooldown นะครับ มาไว้เล่นแบบ ช่วงต้นเกมจ๋าๆ รองเท้าลด cooldown เนี่ยจะเอาไว้เล่นแค่ช่วงต้นเกมนะครับ พอกลางเกมเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าเจาะเวทหรือว่ารองเท้ากันซีซีก็ได้นะครับ แต่ว่าพอ late game เนี่ยผมแนะนำให้ออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะ จะเล่นง่ายกว่า
รวมตัว
แล้วก็เกมนี้เนี่ยเออต้องเรียกว่าเพนเนี่ยแม่งเก่งมากเลยนะแม่ผมไม่รู้ว่า เออเขากล้าเล่นได้ยังไงนะแต่ละช็อต อันนี้เรียกว่าสวยมากครับ ผมมี ulti มาพอดีนะ คือลองสังเกตเพนตัวนี้ดูนะครับคือแบบแม่งเล่นอย่างกับ hack map แต่ผมไม่รู้ว่าเขา hack ไหมนะเออแต่ก็ต้องบอกว่าเขาเล่นเก่งนั่นแหละขอไม่ว่าเขา hack แล้วกันขอเรียกว่าเขาเก่งแล้วกันแต่ว่าถ้า hack ก็
ของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา <laughs> hack ก็เกินปุยหมุยนะ ผมไม่รู้นะอันนี้ก็เลยไม่ได้บอกเขา hack นะ แบบนี้ก็โดนเซตหยอสูตรต่อสองห่อใส่ไข่นะครับหนมหนาเลยนะแบบนี้ ขึ้นไปเติมต่อนะครับหยานเราเก่ง late game ใช่ไหมต้นเกมเนี่ยก็คือไปปั๊มยิ่งดีครับเนี่ย อันนี้เขามี ulti นะแต่ไม่เป็นไรครับ เดาเอา ดูดูตามตีน passive ไปเลยครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับเหนื่อยละ ต่อย อันนี้ทำไมผมถึงไม่ skill สองแบบตามเขาเรียกว่าไงนะ อ่าตามไอ้จุดที่มัน warp warp ตอนที่เขาหายตัว อ่า passive ดีกว่าครับ def กว่าแล้วก็ชัวร์กว่าด้วยนะครับสำหรับ passive บางทีเนี่ยเขาอาจจะสวนเราแล้วเขามีเอ่อ เอ็กคิว นะครับเขาอาจจะสวนเราตายได้เพราะว่าผมไม่มี flicker ด้วยไอ้ผมไม่มี ulti ด้วยนะ แล้วก็ passive เป็นจุดที่ def ที่สุดแล้วนะครับ โอ้โหอันนี้อันนี้พืชพืชอะไรล่ะอันนี้พืชนะ <laughs> จริงๆตะกี้เนี่ยงัดเข้ากำแพงนะครับผมแบบนึกไม่ถึง นะพลาดเล็กน้อย งัดเข้ากำแพงมันจะโดนนะครับแต่ว่าผมงัดออกข้างไง มันจะ feel แบบลิกเตอร์ skill งัดครับ งัดเข้ากำแพงมันก็จะโดนนะคือบางคนเนี่ยมันจะเล่นเชิงมาแบบโยกซ้ายโยกขวาอะไรเงี้ย แล้วก็งัดเข้ากำแพงเลย จะอยู่จุดตรงกลางครับ โอ้นี่เห็นปะ โดนเส้นหยอเลยครับ เรียบร้อยฮะนี่ครับเป็นจุดที่ทำให้ผมสงสัยว่าเพนเนี่ยมันรู้ได้ไง อันนี้ก็ไม่รู้นะ หรืออาจจะดักอยู่สักพุ่มนึงก็เป็นได้ ไม่รู้เหมือนกันนะ เพื่อนร่วมทีมของเราก็เริ่มเอะใจนะครับน่าจะโดนอีกช่วงหนึ่งเพื่อนร่วมทีมเราก็จะเอะใจอันนี้ต้นไม้ก็เริ่มเอะใจแล้วนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
เดี๋ยวจะมีหลายจังหวะนะไม่ใช่แค่จังหวะนี้นะสำหรับเพนที่อยู่ดีก็โดดเข้าพุ่มมา feel แบบว่าไม่กลัวในพุ่มอ่ะมันมีห้าหรือสี่หรือสามเลยนะโดดเข้ามาแบบ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
โดดเข้ามาแบบตึงๆอ่ะ คือไม่กลัวเลยว่าในพุ่มมันจะมีเยอะหรือมีน้อย หรือว่าจะไม่มีไม่มีก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่แปลก แต่ว่าแบบไม่กลัวมันมีเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
I've mastered my field, but some are just at the mercy of theirs.
อันนี้ผมจะเริ่มไม่ขึ้นไปเติมเลน off เท่าไหร่แล้วนะเพราะว่า off เรายืนได้แล้วก็เลน carry เนี่ยเริ่มจะบวกกันบ่อยครับ แต่จริงๆถ้ามันแบบว่า บวกกันเลนบนเนี่ยป่าไปเติมเลนบนบ่อยๆอะแบบคีล่าไม่ใช่คีล่าเพียนไปเติมบ่อยอะไรเงี้ยผมก็จะขึ้นไปเติมบ่อยนะแต่ว่าเพียนเกมนี้มันไม่ค่อยขึ้นไปเติมนะ นี่ผมต้องปล่อยล่างเพราะว่าล่างแตกกันละ เพียนล่าสุดคือโผล่บนนะ passive ไปเลยครับ passive กันทุกอย่างมีคนอยู่ด้วยนะ เรียบร้อยครับ โอ้โหไม่ตายนะแต่ว่าเพื่อนเราให้นะอันนี้ มันเลือดเยอะเกิน <laughs> อันนี้ก็ warp ลงไปกลางได้นะ แต่อันนี้ผมไม่ warp ไปเพราะว่ากลางมันเคลียร์ไปแล้ว มีไอ้แก๊กมาเนี่ยแก๊กโดนนะครับเดินแบบนี้
I play by the rules
คือเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยคือเราดับตัวมากันดีมากๆนะ
justice. I go off.
แล้วคีล่าคีล่าเลยล่ะอ้อยผมเอาให้นะจังหวะนี้ คือเราไม่ต้องกลัวเลยนะแบบยิ่งถ้าเขาออกแบบเขาเรียกว่าไงนะ ของแท้งเนี่ยก็คือไม่ต้องกลัวเลยตอนเขาถึกเขาก็ตีเราเบาครับ ผมก็ยังมี Mark of Force อยู่นะ เราไปถึงเราเก็บ passive แล้วก็สู้ได้ครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าสำหรับ อ่าคิวเลนออกของเวทสองชิ้น ทั้งท่านที่แบบ มีมวยแค่ตัวเดียวแต่ก็น่าแหละครับมันแพ้ค่อนข้างแพ้มวยจริงๆนั่นแหละ ว่าไม่ได้นะ แต่ว่าอันนี้ผมไม่มีเพื่อนมานะ ผมน่าจะโดนส่วนตายนะเพราะถ้าผมจำไม่ผิด
ของเราถูกโจมตี
อ๋อโดนไอ้นี่โดนล้มนี่หว่า ระหว่างนี้ก็เริ่มเป็นการแบบว่า อ่าแยกเคลียร์ wave นิดหน่อย อืออันนี้ไม่น่ารอดนะ พักหลังๆมาเริ่มตึงครับเขาเริ่มรับมือได้นะแล้วก็เราแบบ
Is the
ไม่ค่อยได้ออกกันด้วยรวมไปถึงเขาเริ่มแบบออกของแก้ออกของกันกันค่อนข้างเยอะนะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อันนี้โดนโจ๊กพอดีนะ ผมก็เลยไม่เล่นต่อบนเราวูบไปสองแล้วนะ เกมนี้ต้นไม้เราเล่นไม่ได้นะอันนี้เป็นต้นไม้เมส้มเอ่ออันดับหนึ่งนะครับที่เข้ามาเล่นเล่นด้วยเป็นต้นไม้อันดับหนึ่งของประเทศในปัจจุบันนี้เลยนะ แต่ว่าเป็น ไอ ดี รองนะ คือตอนนี้เนี่ยต้น late game ไปเนี่ยต้นไม้เล่นไม่ได้ครับเพราะว่าด้วยความที่โดนล็อกนะ โดนอาร์เรเตอร์ล็อก แล้วก็จริงๆเกมนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นหยานที่เปิดนะ
ออกมาแล้ว
ผมก็เลยได้ call บอกทีมไปว่าให้หยานเปิดนะอันนี้ เพราะว่าหยานเปิดดีที่สุดเพราะว่าต้นไม้เป็นตัวที่ขัดอเลเตอร์แล้วก็ขัดแก๊กได้ดีที่สุดแล้วนะครับในเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วตัวที่เข้าจังหวะหนึ่งเนี่ยก็ควรจะเป็นหยานแล้วก็ตัวจังหวะที่สองเนี่ยควรจะเป็นผมไม่ก็ต้นไม้นะ ส่วนที่เหลือก็เป็น carry แล้วก็ป่าครับ ป่าจะเข้าหลังสุดเนี่ยผมว่าถูกที่สุดแล้วนะในตาเนี่ย แต่เดี๋ยวมาดูการแก้เกมนะครับตอนนี้คือต้นไม้เนี่ยน่าจะยังเริ่มเล่นไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าต้นไม้โดนก่อนตลอดนะ
You'll find out just how
Impact ของต้นไม้คือ
be.
การตบไอ้พวกนี้แหละครับยืนนิ่งๆเนี่ยแจ็ค ulti อลิเตอร์ ulti อะไรเงี้ย ปึ้ม ไม่รอดนะ อันนี้ก็ ไม่เน้นโผล่นะครับ ผมจะแบบไม่เน้นโผล่นะก็คือง่ายๆก็คือโซน รอเล่นที่หลัง รอเล่นจังหวะอื่นนะครับที่มันไม่ใช่จังหวะแรก เกมนี้ประมาณนี้นะเพราะว่าทีมตรงข้ามมีตัวจับมีตัวดูด คือเล่นจังหวะแรกยากครับสำหรับมวยจังหวะที่สอง สามดีที่สุดนะและต้นไม้เข้าไปแบบนี้ใช่ปะ เนี่ยคือต้นไม้เขาน่าจะเริ่มพิมพ์มาพักหลังว่าเขาเล่นไม่ได้นะ แล้วก็ผมก็เริ่มจะผมตอนตอนนี้ผมน่าจะยังไม่ได้บอกให้ต้นไม้แบบ นี่ไงตอบไม่ทันเห็นไหมแล้วก็อันนี้จริงๆเกมนี้มาจากใน stream นะครับ อ่าผมก็เลยได้บอกได้พูดว่าให้ต้นไม้เนี่ยเข้าจังหวะที่สองแล้วก็ให้หยานเนี่ยเข้าจังหวะแรกก็คือให้หยานเนี่ยเป็นคนโดนเป็นคนโดนล็อกแล้วก็เป็นคนโดน combo นะ ผมก็ตอบย้ำๆวันนี้ต้นไม้ได้พิมพ์มาบอกผมนะเพราะว่าผมให้อ่ะ ให้หยานเปิดนะ ต้นไม้ตบไม่ทันแล้วครับอเลเตอร์มันล็อก แอนิเมชันมันไม่ได้แบบ slow มันไม่ได้แบบว่ามีแอนิเมชันที่แบบเหมือนต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้กว่ามันจะตบปุ๊บได้คือมันอ้าแขนอเลเตอร์คือแบบแม่งกดล็อกก็คือล็อกเลย ต้นไม้กว่าจะตบก็คืออ้าแขนก่อนนะ <laughs> หลังจากนี้ก็เดี๋ยวมาดูการแก้เกมนะ โอ้โหโดนนะอันนี้ carry มันฟรีไม่ได้นะ อันนี้ผมโฟกัสตัวหน้านะ โฟกัสไอ้ตัวที่มันล็อกเพื่อนแล้วก็มาเล่นต่อก็เลยโดนฟรีนะ แต่ผมมองว่าเกมนี้เราได้เปรียบตัวละครจริงๆนะ หายเลย แบบนี้ลำบากเลยครับทีมเราแตกไปสองนะเป็นหยานแล้วก็ต้นไม้ด้วยแล้วเป็นตัวที่มี Impact ในเกมค่อนข้างสูงจัดๆเลยนะ ผมออกอะไรดี อ่าตอนตอนนี้ต้นไม้ก็ยังไม่รู้นะ ผมไม่ทัน อ๋อ ก็คือตอนนี้ผมน่าจะยังไม่ได้บอกต้นไม้นี่หว่า ผมน่าจะบอกแบบท้ายเกมจริงๆนะ เพราะว่าผมก็แบบตอนนั้นก็ยังนึกไม่ถึงเออตอนนั้นก็ยังแบบว่านึกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการแก้เกมแบบสดๆไง เกมนี้ยังไงหยานเปิดก็เป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วครับ อุ้ย ดีนะมันโดนต้นไม้หน้านี้ <laughs> ถ้าโดนผมนี่น่าจะแย่กว่านี้นะ ตอนนี้ลูกเกมก็ค่อนข้างตึงเรียบร้อยนะครับ <laughs> อันนี้คืออยู่ดีเพนก็โดดจ้ำเข้ามาเลยนะ นั่นแหละครับ ก็ตกใจกันไปเลยทีเดียว อายาเตะเราก็สงสัยแล้วว่าเห็นได้ไง
Only the weak travel
เรียกว่า เขาอาจจะแบบว่าลองโดดเช็คกันที่ผมก็ไม่มั่นใจนะ อาจจะเป็นการโดดเช็ค แต่ก็เป็นการโดดเช็คที่มันเสี่ยงไง เพราะว่ามันจะสิบห้าจะเกิดไงดาร์สิบห้าจะเกิดใช่ไหมล่ะ แล้วแบบโดดเข้ามาแล้วแบบทีมตรงข้ามไม่มีเยอะนี่ทำไง <laughs> เออแต่นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แนวคิดการเล่นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นถ้าผมถ้าผมเล่นเทนอ่ะ ผมอาจจะไม่โดดนะ เพราะว่าดาร์สิบห้ามันจะเกิดแล้วเราเป็นป่า ผมไม่ไม่น่าเข้าแน่นอนนะ แต่เพนคนนี้เขาเข้านะ ก็เลยได้ ผมว่าทำให้เพื่อนเล่นง่ายนะ เข้ามาแล้วได้คิว ทำให้ทีมตัวเองเล่นง่าย อันนี้มาดูกันนะครับ จังหวะนี้แหละครับ จะเป็น อย่างที่เปิดสวยๆนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม ถอย
มาดูกันนะว่าจะเล่นกันยังไง การแก้เกมของเรา
Soon, you'll find out just how powerful my shots can be.
อันนี้เริ่มพิมพ์บอกกันแล้วว่าให้หยานเปิดนะ เพราะว่าตอนนี้ต้นไม้แล้วก็ผมเนี่ยพร้อมพร้อมเข้านะ
I play by the rules during a match, but when carrying out justice,
ต้องนิ่งนะครับ ใจต้องนิ่งนะ อันนี้แบบกั้นหายใจเล่นแล้วนะ หยานเปิดแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วเพียนเข้าหลัง เป็นไง มันคือแผนเว้ย ผมไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> แล้วจบครับ นี่ว่า stream นี้แม่งฮาขำกันทั้ง stream นะ คนดูก็ขำ <laughs> ไอ้ผมวางผมอะวางแผนอย่างดีว่าทำแบบนู้นทำแบบนี้ให้หยานเปิดต้นไม้ตามแล้วผมก็จะตามใช่ปะ แรงไทยไฟเดียวครับ ผู้วางแผน ไปคนแรกนะอันนี้ ผมแบบหายคนแรกเลยนะวางแผนอย่างดีนะให้คนนู้นเปิดคนนี้ตามใครจังหวะไหนสรุปผมวูบคนแรกนะ <laughs> เรียกว่าคนดูฮาฮากากเลยนะใน stream โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับในการแก้เกมในการเล่นอะไรต่างๆก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมหน้านะครับเกมนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เจอกันครับผมอ่ะได้เดี๋ยวเข้าไปดูเนี่ยกันไปดู สถิติไม่ใช่รายละเอียด ประมาณนี้ประมาณนี้ทีมเขานี่แบบเม็ดส้มหึม